ครับเดี๋ยวเราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ ดีๆนะครับ เป็นคน รีวิวห้องพักต่อนะครับ เดี๋ยวนี้ดีๆกำลัง ชมวิวด้านนอก เดี๋ยวให้ดีๆเป็นคนรีวิวดูครับ ดูว่าห้องพักที่เรามาพักเนี้ย เป็นยังไงบ้าง
โอเค
โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูกัน
เราจะมารีวิวห้องกันนะคะว่าห้องเป็นยังไงเข้าไป โอ้ นี่นะคะจุดแรกก็มีเครื่องซักผ้า แล้วก็มี โต๊ะนะคะ โต๊ะกระจก แล้วก็มีห้องน้ำด้วย เอาเปิดยังไงล่ะ มีอ่างด้วยนะ อ่างอยู่ข้างใน
เฮ้ยเพื่อนทำไมวะ
สวยมากเลย แล้ว มันเชื่อมกับอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน
อ้าวปาดคอหาเรื่องนี่
นี่คือห้องนอนนะ
ที่เราปาดคอหาเรื่อง
สบาย
มีการปาดคอใส่ด้วยนะอินเมื่อกี้
แล้วก็
ไอ้ผู้ชายมันปาดปาดคอใส่เราด้วย ไปซื้อข้าปาดคอเลยก็ได้อิน มาดิ
เปิดแล้วหนึ่งสอง
เออ
บรรยากาศก็ดี
ผู้ชายทำไมอ่ะลูกผู้ชาย อินไม่ต้องอินไม่ต้องไปชาร์จอินไม่ต้องมา
เราจะไปดูวิวที่ระเบียงกันนะคะ
อยู่ เราชุบอยู่แต่ไอ้นั่นก็จะอวด
นี่คือวิวที่ระเบียง อากาศดีมากเลยค่ะ อยู่นู่น ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเกาะนะ
นะครับ ก็มี สระว่ายน้ำนะครับสำหรับ ผู้ที่มาพักนะครับ ติดเห็นวิวทะเลนะครับ แล้วก็จะมี ที่ถ่ายรูปครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านนู้นเลยครับ มี ให้อยู่ด้านนู้นครับ นอกจากมีสระที่เล่นอยู่ตรงนี้เลยครับ ยังมีสระเด็กด้วยใช่ไหมดีๆ เดี๋ยวมีสระเด็กอยู่ด้านนู้นด้วยครับ ไปเล่นสระเด็กกันไหมครับ
เออไป
ไปดูไหมมีเครื่องเล่น
บังคับอยู่นั่นแหละ
นี่ไอดีกำลังเดินไปแล้ว นี่ครับเป็นสระเด็ก ตรงนี้จะเป็น ถังน้ำเท นะครับก็มีเด็กๆที่ผู้ปกครองนะครับพามาพักนะครับตอนนี้กำลังรอเล่น มาแล้ว นะครับ ก็เด็กๆนะครับชอบกันมากเลยครับเพราะว่ามี สระเล่นของเด็กๆนะครับมีเครื่องเล่นการเล่นน้ำนะครับ แต่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับ มีที่นั่งให้นั่งพักอยู่นะครับ ช่วงนี้เปิดเที่ยวได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังต้อง ใส่แมสนะครับล้างมือเจลเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เว้นระยะนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ กันดีๆนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับยังไงก็ อย่าลืมทานยาด้วยนะครับป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำ ให้สนุกก่อนนะครับ ดีดี
ไม่มีอะไรหรอ
ดีดีเพื่อนใหม่นะครับลูก
ใช่ค่ะ
ครับเพื่อนชื่ออะไรคะ
หนูชื่อฟิล์มค่ะ
หนูชื่อพิมพ์นะคะ โอ้มาเที่ยวที่เดียวกันเลยยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เรากำลังเล่นน้ำ
เล่นเลยครับลูก
อ่ะหนูคว่ำหน้าทำปลาดาวเหรอคะ เกือบ
จริงๆหนูไม่ถึงอันนี้นะแต่หนูก็อยู่ท้ายตลอด
เกือบถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง
ถ้าตกขวบก็คงถึง
จ้า อันนั้นกี่ขวบคะขอบขวบ
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ มีคนช็อตไปแล้วหนึ่งคน
หลบไอดีเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งคนไปขึ้นเนาะขึ้นพร้อมแบบนี้ไหม
อร่อยไหมดี
อร่อยมากเลยค่ะ ต้องมาโดนให้ได้นะคะ อร่อยจริง
ใช่ฮะต้องมาโดนให้ได้เลยเนาะแม่เป็นไงกุ้งตัวใหญ่มากเลยเนาะ ไอดีครับเป็นไงเอ่ยอร่อยไหม
อร่อย
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ร้อนนะลูกนะ
นี่เลยนะฮะพี่เขา อย่างที่ดีๆบอกนะครับ ต้องมาโดน
ตัวใหญ่มาก
ครับเดี๋ยวขอกินกันก่อนนะครับ อืม เนื้อกุ้งกับปลาหมึกนะครับ ใหญ่ บอกเลยครับ ยอดมากครับรสชาติชิมชิมแล้วนะครับ รสชาติดีทีเดียวนะครับ เป็นข้าวต้มที่ว้าวว้าวมากฮะ ชื่อร้านพี่เขาก็อ่างศิลาข้าวต้มปลาอินทรีครับข้าวต้มทะเลรวมนะครับ ว้าวครับ ต้องลองมาชิมนะครับใครมาย่านนี้นะฮะ ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เรามาพักผ่อนกันครับแล้วก็จะกลับมากรุงเทพมหานครแล้วเนาะดีนะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ
ครับดีๆบอกไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับ ที่พักเราที่นี่ครับเป็นซันลิซ่านะครับศรีราชานะครับ ด้านหลังที่เห็นอยู่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารทะเลนะครับ
แล้วก็วิวทะเล
ใช่แล้วก็วิวทะเลสวยมาก ที่นี่นะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่พวกเรามาพักนะครับ บริการดีมากนะครับอุปกรณ์ห้องพักนะครับถือว่าครบครันนะครับ อย่างที่ ดีๆรีวิวให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อีกอย่างหนึ่งการบริการของ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับเขาบริการดีมากครับตั้งแต่ การจองนะครับแล้วก็ แชร์ location ให้เรามาและก็แนะนำ ในส่วนต่างๆนะครับ ห้องพักนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นรีดผ้า ไดร์ผมต่างๆนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ครบครันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง
กลับกรุงเทพแล้ว
กลับกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะแวะ ตามทางต่อนะครับ ยังไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปรอดูกันครับผม
เย้ เย้
สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ ครั้งหน้า ทู ดี Family ไปที่ไหน ติดตามชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ